เหตุสลดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ มีก้อนหินขนาดใหญ่หล่นลงมาจากเขาค่ะ หล่นใส่กุฏิวัด ทับร่างพระสงฆ์วัย 71 ปีมรณภาพเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พระมหาจรัญบุญสุวรรณอายุ 71 ปี ในอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ หลังจากพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ดินและหินกัดเซาะ จนสไลด์ลงมาทับกุฏิพังยับเลยค่ะ พระที่มรณภาพชื่อว่าพระมหาจรัญสุวรรณโนค่ะ ท่านอาศัยอยู่ที่กุฏิแห่งนี้มาตั้ง 20 ปีแล้วนะคะเป็นที่นับถือยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในละแวกนั้นค่ะ
ครับ เราไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเขาเล่าบอกว่าคือได้ยินเสียงดังมาก เสียงเนี่ยเหมือนกับฟ้าผ่าแล้วก็มีเศษก้อนหินเล็กๆเนี่ยตกลงมาบริเวณบ้านเรือนได้รับความเสียหายก็ออกมาดูแล้วก็ส่องฟันเขาปรากฏเอ้า มันไม่ได้มีแต่ก้อนเล็กนี่ หินมันถล่มลงมาแล้วก็มีต้นไม้หักล้มอยู่ก็ขึ้นไปจะไปดูว่าพระมหาจรัญเป็นยังไงปรากฏกุฏิพระฮะเจอก้อนหินก้อนใหญ่ยักษ์ทับแล้วก็พังเสียหายทั้งหลังเลยก็รีบตะโกนเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงตาหลวงตาไม่ตอบฮะโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือปรากฏหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วนะครับกู้ภัยก็นำร่างขึ้นมาได้สำเร็จประกาศตามหาญาติเพื่อนำร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ